สดใช่ไหม อันนี้ท่านเรียกผมให้มาทีหลังไม่ใช่เหรอครับ
มันก็อาบน้ำให้พี่แฟรงค์มาก่อนนะ
ได้ครับท่าน ท่านเรียกให้ผมมาทีหลังไม่ใช่เหรอครับ
โคตรเย็นเลยพี่
เย็นมากโหสดชื่นเลยอ่ะเดินไปท่าน
ก็บอกบอกกับพี่นะอาบน้ำเยอะๆนะ
หนาวไหมครับท่าน
แล้วผิวพี่นี่เป็นผิววิเศษเลย
ใช่ครับ
นะ
ท่านครับ
นี่ไง
ท่านสามารถอ่านใจคนได้หรือเปล่าครับท่าน
ถ้าท่านอยากจะรู้สิ่งใด ข้าก็เป็นความลับ
พี่ทำไง
ถ้าท่านถ้าท่านสามารถอ่านใจคนอ่ะ ได้ครับ ท่านรู้ไหมว่าผมคิดอะไรกับท่านครับ ท่านเดาถูกหรือเปล่าครับ
ข้ารู้
ท่านรู้
ใช่
ครับผม ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็ทุกคนครับเออ ตอนนี้เนี่ยคือแบบร้อนมากๆเดินทางมาถึงผมก็ได้ล้างหน้าล้างตานะคือรอบที่แล้วเนี่ยผมเข็ดมากเลยนะที่ผมมาถึงปั๊บเนี่ย คืออากาศร้อนๆเลยผมเนี่ยเอาหัวเนี่ยจุ่มน้ำแล้วก็ล้างหน้าคือมันมีไอเนี้ยออกมานะ เรียกไม่ได้นะเดี๋ยวมันถูกแบน น้ำแดงๆออกมาจากจมูกผมแบบรู้สึกมึนตื้อแล้วก็มึนไปเลยนะ ตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมรู้สึกแบบจะเดินทางมาหาท่านเพราะว่า รอบที่แล้วเนี่ยผมได้มาทำเขาเรียกอะไรกับข้าวหรือว่า มาทำมาม่าให้ท่าน ลองชิมดูว่าท่านก็บอกว่าอร่อยมากแต่วันนี้เนี่ยผมเดินทางมาเนี่ยไม่ได้มาทำกับข้าวหรือว่าอะไรนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยท่านเนี่ยครีมของเขาเรียกว่าอะไรครีมอาบน้ำหรือว่าขันเนี่ยหายนะทุกคน หายอีกแล้วผมก็เลยต้องไปซื้อใหม่แล้วนะอันนี้เป็นขวดใหม่ๆอีกแล้วนะที่ผมซื้อมานะแล้วก็มาซื้อมาสีเดิมนะครับผมซื้อมาอันเดิมสีเดิมนะ ผมรู้สึกว่า ท่านเนี่ย ของจะหายนะพอเวลาใครมาต่อใครมาเนี่ยเจอก็น่าจะ เอาไปเลยแหละทุกคนประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมรู้สึกท่านร้อนๆมากเดี๋ยวผมจะลองไปอาบน้ำด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมเดินทางมาทั้งหมดเนี่ยเดินทางมากับน้องหลงนะน้องหลงก็อยากจะมาอีกเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมของน้องด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องวินล้างหน้าเสร็จยัง
เจอพี่
ร้อนมากแล้วก็ผมพาน้องวินมาด้วยนะครับวันนี้
ครับจากช่องน้องวินคนเล่นกับพี่ครับ
ครับผมทุกคนถ้ายังไงก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะพวกเราจะเดินทางมาหาท่านนะครับผมจะเอาครีมอาบน้ำไปให้ท่านนะไม่รู้ว่าเราจะเจอท่านหรือเปล่าแต่ก็น่าจะเจอนะเพราะว่าสายขนาดนี้ป่านนี้แดดก็ออกร้อนมากๆทุกคนโอเค
รอจริง
อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะถ้าพร้อมเราเดินทางกันต่อดีกว่าไป
ครับผม กลิ่นเดิม
กลิ่นเดิม ฐาน สีเดิม
เจ็ดจัมโบ้ ไม่มีไม่มีแต้มพี่
อะไรนะ
ไม่มีแต้มแล้วใช่ไหม
แตน
อืม
ไม่มีแล้วพี่มารอบที่แล้วก็ไม่มีแล้ว ผมมารอบนั้นกับน้องวินนะ ผมสวยมากเลยทุกคนถ้าใครได้ดูคลิปนะฮะ
เออมันหายไปไหนพี่
ไม่รู้ว่าเหมือนฝนมันจะตกแล้วก็ จะหนีไปไงไม่รู้แตน
อุ้ยมันมี
ยังอยู่นี่พี่
อยู่ไหม
อยู่
ยังอยู่เหรอเต็มต้นไหม
ใช่ เต็มเลยพี่
ไปงั้นเราก็ไม่ต้องยุ่งเดินทางอื่น ต่างคนต่างอยู่ เราไม่ทำร้ายเขาเขาก็ไม่ทำร้ายเราเพราะว่ารอบนั้นอ่ะพี่อ่ะเดินไปชนรังเขาไง
อ๋อ
เขาก็เลยแบบว่า
ตื่น
ตื่นเขาก็เลยแบบอ้วพี่เลยอ่ะ ก็ยังมีตัวอยู่นะ
อืม
โอ้อันตรายมากอย่าเดินไปชนนะทุกคนดูดิ ถ้าใครเดินไปชนเนี่ย
อยู่
บอกเลยใครเดินไปชนเนี่ย อะไร
ท่านอยู่พี่
ท่านอยู่ไหม
อยู่
เล่นน้ำรอเลย
โอ้ท่านมาเล่นน้ำเหรอ โอ้ร้อนมากร้อนไหม
อ๋อพี่ ผมว่าวันนี้ผมไม่อาบน้ำ
อะไรนะ
ได้อาบน้ำ
เอ็งอาบไหม
อ่ะ
พี่ก็อาบน้องหลงด้วยอาบอ่ะ
อืมดูผมดู
ฮะ
ดูละ
น้องหลงบอกน้องหลงดูก่อนนะแต่ผมเนี่ยต้องอาบแน่นอน เพราะอยู่ไม่ได้แน่ร้อน อบอ้าวขนาดนี้ คือจริงๆอ่ะมันใช้ดีนะผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำ ยี่ห้อนี้นะแต่เราไม่สามารถบอกได้นะ สามารถถ่ายให้ดูก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันติด
อืม แบน
ติดแบนนะทุกคนฮะ
พอไม่ได้สนับสนุน
เดี๋ยวเราจะไปนั่งกราบท่านก่อน ท่านมา แสดงว่าท่านก็น่าจะร้อน
สวัสดีครับ
ไหนพี่
เนี่ยทุกคนรอบที่แล้วเนี่ยเรามาตรงนี้นะ
มัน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 เป็นอะไรไม่รู้
อืมฝนน่าจะตกอ่ะรอบที่แล้วเรามาตรงนี้มาก่อไฟ ต้มมาม่ากินกันตรงนี้นะ
ท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
ท่านครับ วันนี้เนี่ยผมได้ซื้อครีมอาบน้ำกับขันเนี่ยมาให้ท่านอีกแล้วนะครับ นี่ครับท่าน
รบกวนเจ้าแล้ว
ไม่ได้รบกวนครับท่านผมเต็มใจที่จะซื้อให้ท่านครับ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยถ้า
เดี๋ยวผมเก็บซ่อนให้ก่อนเลย
อืมถ้าท่านอาบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เด็กเนี่ยซ่อนไว้ในพวกกอมุงกอไม้ตรงนั้นดีกว่านะครับท่าน
ขอบใจที่เจ้ามาก
ท่านสบายดีนะครับ
ข้าสบายดี
ไหนพี่
หืม
ไหน
เอ็งจะอาบแล้วเหรอ ทุกคนนะน้องวินบอกน้องวินจะอาบน้ำแล้ว
ผมไม่ไหว
ไปดิน้องวินถ้าเอ็งจะอาบก็
อะไรพี่
อาบเลย ไปดิแต่เอ็งต้องอาบช่วงข้างล่างแบบนี้นะอย่าไปอาบข้างบน
ทำไมพี่
ก็ท่านอยู่ไม่เห็นเหรอ จะไปอยู่บนหัวท่านได้ไงเล่า เดี๋ยวให้ท่านอาบก่อนท่านครับท่านลองใช้ดูครีมดูนะฮะ เดี๋ยวผมว่าวันนี้ผมก็จะอาบครับท่าน
ดีเลย ข้าอยากให้เจ้าช่วยถูหลังให้ข้า
ท่านจะให้ผมทูหลังให้ท่านเหรอครับ
ใช่
ได้ครับท่าน
ดูสิ
โอ้น้องลง เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องไว้ตรงไหนดีวะ น้องวินเองอาบได้เองอาบข้างล่างอ่ะเองอย่าไปอาบ
ไม่เอา ไปได้ไหมพี่
ข้างบนนะ ฮะ
ไปได้ไหม
อะไรนะ
ข้าอาบตรงนี้ก็ได้
ได้ครับท่าน
ไปได้ไหมพี่
ใช้เถอะ
ได้ท่านท่านอนุญาตแล้ว
ถูกใจ
น้องหลงมาหยุดในกล้องนี่เดี๋ยวกล้องพี่หล่น ถ้ากล้องหล่นนี่คืองานเข้าเลย
จบเลย
จบจริงไม่ว่างานเข้าด้วย
จบเลย
โอ้น้องวินไปยืนฝั่งนู้น ผิวเองมันเข้ากล้องแล้วมันไม่ work ว่ะ
ว่าพี่
อ่ะถือกระเป๋าพี่ด้วยนะ
ผิววิเศษเลยไม่ใช่
ผิววิเศษน้องวินอะ
ฮะ
ผิววิเศษ
พี่ทำได้ อืม ไม่งั้นคือน้องลง
ท่านครับให้ท่านเรียกให้ผมไปไปทูหลังให้เหรอครับท่าน
ใช่ไปเถอะข้าจะอาบน้ำให้เจ้า
ได้ครับ ได้ครับท่าน เดี๋ยวขออนุญาตไปทูหลังให้ท่านก่อนนะทุกคนผมก็รู้สึกจะเล่นน้ำเลยผมร้อน
เหลือเหลือ
พี่เลย
เหลือ
ไปซื้อได้ใช่ไหม
เออตรงนี้อาบได้
ไม่ใช่
ถามท่านดิ
อ่าใช้ได้ครับท่าน
ได้
โอ้ยโอ้ย
น้องหลงร้อนไหม ไม่อาบเปล่า
ไม่อาบ
อะไรนะครับท่าน
ไม่สิ
ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยหลังนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เหนื่อยเลยข้าจะเอาของให้
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับท่านเดี๋ยวผมอาบเองดีกว่าครับท่าน
ใช้เองเถอะ
ได้ครับ สดชื่นครับ โอ้น้องเวียน
สบายใช่ไหม
ไปพี่
สดชื่นเลยอ่ะ
ใช่
สดชื่นเลย อันนี้ท่านเรียกผมให้มาทูหลังไม่ใช่เหรอครับ
มันก็อาบน้ำให้พี่แฟงมากกว่านะ
ได้ครับท่านท่านเรียกให้ผมมาทูหลังไม่ใช่เหรอครับ
ก็เย็นเลยพี่
เย็นมากโหสดชื่นเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านทูเอง
สบายใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับท่าน สบายมากเลยครับท่านขออนุญาตนะครับ
เลย
น้องวินเป็นไงอาบแล้วสดชื่นไหม น้องหลงลองป่ะ
ไม่
ฮะ สดชื่นนะพี่บอกไว้ก่อน นะครับท่าน ข้างหลังครับ น้องวิน ไม่หนาวเหรอ
เอาพี่
เจ้าจะเดินทางไปไหนหรือ
ไม่ได้เดินทางไปไหนครับ
แล้วทำไมข้ารู้สึกว่าเจ้าเหมือนจะต้องเดินทางไกล
อ๋อใช่ครับท่านน้องวินพี่ขอคันนะ
ไม่ทำเล่น
ไปสร้างบุญที่ไหนหรือ
ผมล้างให้เขาหน่อยนะ
จะล้างแล้วจะทุยอีก
ไม่เยอะพี่ เดินเขา
รอบที่สอง
เจ้าไม่อาบน้ำตั้งแต่เธอแล้วหรือ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ น้องเจ้า
เขาเอามาที่ปีแล้ว
อาบน้ำเยอะๆนะ
เขาท่านเขาบอกอะบอกกับพี่นะอาบน้ำเยอะๆนะ
หนาวไหมครับท่าน
เย็นชื่นใจด้วย
แล้วผิวพี่นี่เป็นผิววิเศษเลย
เจ้าจะไปสร้างบุญที่ไหนหรือ
ใช่ครับ
แล้วลงสนใจอาบน้ำเปล่า
สดชื่นอ่ะ
บางบางพี่วินบาง
นี่จะได้เลยเต้ น้องหลงสนใจเล่นน้ำเปล่า
ไม่เป็นไรพี่
สดชื่นนะ
โอ้โห
แล้วเจ้าหลงไม่อยากอาบน้ำด้วย
อะไรนะครับท่าน
เจ้าหลง ไม่อยากอาบน้ำด้วย
หลงท่านถามว่าไม่อาบน้ำเหรอ
ไม่
โอเค สดชื่นสดชื่น ท่านครับเอาได้ท่านนะ น้องหลงไม่เล่นน้ำเหรอ
เล่นเลยพี่
อากาศร้อนๆแบบนี้สดชื่นเลยอ่ะพี่บอกไว้เลยอ่ะ
พี่อาบเสร็จยัง
ยัง เดินมาแล้วร้อนอาบเสร็จที่ไหนแล้ว พี่จะนั่งแบบแช่น้ำก่อน ทุกคนฮะ
พี่แฟรงค์มีสามตานะครับทุกคน
ทุกคนครับ น้องแฟรงค์มีอะไรจะเล่าให้ฟังฮะ เมื่อกี้ตอนที่ ผมเนี่ยกำลัง ถู ผิวกายท่านนะครับท่านถามว่า ผมจะต้องมีการเดินทางใช่ไหม ผมก็บอกว่าเอ๊ะเดินทางอะไรอ่ะ ผมไม่มีการเดินทางละท่านก็บอกผมว่าเหมือนผมจะต้องมีการเดินทางไปสร้างบุญอ๋อทุกคนใช่ครับวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่
อาบเยอะ
วัดดอนตะเพชรนะครับหรือว่าสารวนารามนะ ผมจองโรงทานไว้นะครับผม
วัดที่เราไปใช่ไหมพี่
ใช่วัดที่ผม
อย่าง
เอาเนียนไปบุกเสกครับท่านครับ ใช่ครับที่ท่านพูด ถูกครับผมจำได้แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ครับเดี๋ยวผมต้องเดินทางไปที่กาญจนบุรีครับท่าน ผมจองโรงทานทำบุญเอาไว้ครับ ไปเลี้ยงอาหารนะครับ
ๆนานหรือไม่
อะไรนะครับท่าน
เจ้าไปนานหรือไม่
ผมไปไม่นานนะครับผมไปประมาณสักวันสองวันนะครับท่าน
ดียิ่งนักเจ้าได้ไปสะสมบุญ
อะไรนะครับ
ดียิ่งนักเจ้าได้ไปสะสมบุญ
ท่านท่านครับ ผมอยากจะถามท่านนิดนึงอะครับ ว่าถ้าผมจะชวนท่านไปนี่ท่านจะไปกับผมหรือเปล่าครับ
ได้
อุ้ย
และแล้วผมจะไปเจอท่านยังไงครับผมก็ไม่รู้เพราะในวัดอะครับ
เจ้าเห็นข้าแล้วเจ้าจะจำได้เอง
ท่านบอกว่าถ้าเจอท่านท่านจะจำได้เองทุกคนครับ เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ
อืม
ผมเนี่ย
มีท่านไปไงพี่
ลอง ใช่ลองชวนท่านไปนะฮะ
แต่เขาบอกจะไปเจอที่นั่นนะ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเจอท่านที่งานเอง โอ้เซอร์ไพรส์มากๆทุกคน
อย่าลืมถ่ายคลิปด้วยนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนะถ้า
ให้พี่เอฟ ซี ดู
พี เอฟ ซี ถ้า พี เอฟ ซี ไปที่วัดอะ พี เอฟ ซี ก็อาจจะเจอนะ ไม่แน่ใจนะ พี เอฟ ซี ก็อาจจะเจอกันนะครับผม
แต่ข้ามีเรื่องเจ้ารบกวนสิ่งหนึ่งได้หรือไม่
ท่านจะรบกวนอะไรผมเหรอครับ
ถ้าเจ้าไปหาฤาษี ไปหาท่านฤาษี ไปขอสายสิญจน์ที่ที่ท่านให้ข้าหน่อย
ไปขอสายสิญจน์ที่ท่านฤาษีเหรอครับ
ใช่ ข้าต้องใช้สิ่งนั้น
อ๋อทุกคนครับ ท่านบอกว่า ให้ผมเนี่ยเดินทางไปหาท่านฤาษี เพื่อที่ไปขอสายสิญจน์กับท่านฤาษีท่านฤาษีจะให้สายสิญจน์มาแล้วก็ท่านจะต้องใช้สายสิญจน์อันนั้น ใช่หรือเปล่าครับท่าน
ใช่
ครับเดี๋ยวผม
วีระ
เดี๋ยวผมจะไปหาท่านฤาษีให้นะครับ
ขอบใจเจ้ามาก
ได้ครับท่าน อ๋อ แล้วผมจะจำท่านได้ยังไงครับ
เจ้าจะจำข้าได้แน่นอน
ท่านท่านจะแบบท่านจะไปลักษณะแบบไหนครับ
แต่งตัวแบบ
ท่านจะแต่งตัวแบบไหนผมก็ไม่รู้อะครับท่าน
แบบพวกเจ้า
แบบพวกผมเหรอครับ โอ้เซอร์ไพรส์นะ
แต่เขาน่าจะสวยนะ
ไม่
ข้าจะนำสายสิญจน์ของท่านฤาษ สีไป เจ้าจำข้าได้แน่นอน
อ๋อผมต้องเอาสายสิญจน์ของท่านฤาษีไปเหรอครับ
เอามาให้ข้า
อ๋อเอามาให้ท่าน
ข้าต้องใส่
โอ้แล้วแสดงว่าผมต้องไปหาท่านฤาษีแล้วก็ผมก็ต้องเดินทางมาหาท่านอีกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ๋อได้ครับท่าน ได้ครับ ท่านท่าน
ข้ารบกวนเจ้าเกินไปหรือไม่
ไม่ไม่ได้รบกวนเกินไปครับท่านครับและท่านฤาษีท่านยังอยู่หรือเปล่าครับท่าน
ไปครั้งนี้เจ้ายังเจอแน่นอน
ไปครั้งนี้พวกเรายังเจอนะท่านบอก ท่านบอกไปครั้งนี้พวกเรายังเจอท่านฤาษีอยู่นะครับ โอเค โอเคเลย เดี๋ยวผมจะได้ไปเดินทางไปหาท่านฤาษีไปขอสายสิญจน์แล้วก็เดินทางมาหาท่านนะครับ
แต่ข้าไปกับเจ้าอาจจะไม่มีคนเห็น
โอ้ ถ้าท่านไปกับผมที่งานบุญอาจจะไม่มีคนเห็น
ใช่
แต่แล้วผมจะเห็นท่านได้ไงครับ
มีแค่เจ้าเท่านั้น
อ๋อ
แล้ว
ที่ข้าอยากจะให้เห็น
ท่านบอกว่ามีแค่ผมเท่านั้นที่ท่านอยากจะให้เห็น
แล้วผมอะพี่
แล้วน้องๆที่ไปกับผมอะครับท่านจะเห็นไหมครับ
น้องๆพวกนี้อยากจะเจอข้าทำไม ในเมื่อเจอข้าเป็นประจำอยู่แล้ว
นะ
อ๋อ
ท่านบอกว่า
อ๋อน้องพวกเองอะเจอท่านเป็นประจำอยู่แล้วท่านบอก
เนี่ยเจอเขาอยู่ไหม
ท่านบอกว่าท่านจะให้เจอแค่
อืมท่านไปยังไงพี่
ที่ท่านอยากให้เจอนะวันที่ยี่สิบเจ็ด
ท่าน ท่านไปยังไงพี่
ไม่รู้ว่าท่านไปยังไง
ตรงนี้
ท่านยังไงยังไง
เอาเถิด เดี๋ยวพวกเจ้าก็จะเจอข้าเอง
ได้ครับท่านท่านบอกว่ายังไงก็ต้องเจอท่านแน่นอน
ต้องจำผมสีผมเขาไว้
อืมต้องจำสีผมท่านเอาไว้
แล้วก็รูปร่างเขา
แล้วก็ลักษณะท่าทางท่านนะฮะ ท่านจะ ท่านจะเดินทางกลับแล้วเหรอครับ
ใช่ ข้ามาให้ดีแล้ว
เดี๋ยวงั้นผมขออาบน้ำอีกแป๊บหนึ่งครับท่าน
ได้เลย
น้องหลงแน่ใจนะว่าไม่เล่นอ่ะ
สดชื่น
ไม่เล่น
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม
น้องหลงไม่อาบน้ำจริงอะเรียนไม่เอาพี่บ่
ไม่เล่น
อืม อืม ไปใช่ไหม เดี๋ยวไปใช่ไหม ไม่ไป
นี่เดชีนี่
ที่ไหน เดี๋ยวจี้เอื้อกันนี่
เออ
พวกเจ้าหันหลังกลับไปก่อนได้หรือยัง
ฮะ
ข้าจะแต่งตัว
ได้ครับท่าน
นะครับ
อะไรพี่
ขอเก็บไว้ครับ
นะครับ
ท่านบอกว่าท่านจะขอแต่งตัวก่อน
อ๋อเหรอ
หาหมอ อ๋อ ลองหันกล้องไปทางนู้นก่อนท่านจะแต่งตัว
โอเค
พี่ว่าพี่ก็น่าจะอาบน้ำเสร็จแล้วล่ะ
ผมก็เสร็จแล้ว
เสร็จอย่างน้องวิน
ใช่ไหมพี่
เออน่าสู้อะ
แต่ตรงนั้นน้ำมันก็ลึกนะ
ใช่พี่ตรงเนี้ย
ตรงตรงไหน
ตรงนั้นอะ ดูเหมือนจะลึกๆอยู่นะ
ลึกอ่ะไม่ลึกอ่ะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ไม่ค่อยลึกอ่ะ เออตรงนั้น คือน้ำนี่สวยมากนะทุกคน เป็นหวัดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เป็นหวัด น้องวินสดชื่นไหม
เชิญพี่
นี่ มีวิธี อยู่นิ่งๆนี่น้องลงดูขัด นี่ทุกคนนะ
อ่า
อันนี้เราเอาทรายขัดนะ
เอาขัดคาร์บอน
เอาเจ็บเลยพี่ อ่ะเจ็บเจ็บอ่ะ
ถ้าแบบว่าคอ
อ่า
เราแบบ ดำๆให้ทุกคนเอาทรายขัดนะเพราะว่าทรายเนี่ยมันช่วยได้
อืมเขาเรียกอะไรสิวผิววิเศษ
<coughs> สีผิววิเศษ
ขัดออกยากหน่อย
ขัดออกยากนะทุกคน
เจ็บเจ็บเจ็บ
นิ่งๆนิ่งๆแสบดิ
อ่าเขาแสบเลย
ก็อาบน้ำเราต้องขัดคอถ้าอาบน้ำอ่ะ เองก็ต้องขัดคอดิ
ผมขัดกับแปรงเดียวพี่
เนี่ยเริ่มออกแล้วเนอะน้องหลง
ใช่
เอ้ยออกแล้วน้องวินเอาอีกทีหนึ่งหายหมดอ่ะ เอาอีกทีหนึ่งไหม
อ่าได้เบาหน่อยได้พี่
ไม่ไงมันไอ้นี่เดี๋ยวมันก็หายอ่ะ เบาๆอ่ะ เจ็บไหม อย่าเกร็งดิ
อ๋อเฮ้ย
นี่เอาแล้ว ทุกคนครับ มีพี่มีพี่ เอฟ ซี หลายคนถามว่าทำไมน้องแฟรงค์เล็บสีสวยจัง นี่น้องดอกไม้ทาเล็บให้ผมนะ นี่ สีแบบเนี้ย เห็นปะ
เป็นอะไรสี
เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรนะ ขาวๆบนๆพอดีผมนอนหลับนะทุกคนตอนวันวันนั้นอะทำงานเหนื่อยมาก
น้ำหน่อไม้สน
ผมก็หลับน้องดอกไม้ก็ไม่รู้เอาอะไรมาทาให้ผมดูดิ ทาได้แค่เนี้ย
มันมันแวววาวนะ
มันแวว <laughs> มัน มันเหมือนมันเป็นกากเพชรไหม
ใช่พี่กากเพชร
มันเป็นคล้ายๆกากพวกกากเพชรกากอะไรเงี้ย น้องวินล้างตัวให้สะอาดดิเองลงมานั่งข้างล่างดิ เดี๋ยวพี่อาบให้ นั่งเลย นี่ ทรายเออ
คือพี่แฟรงค์นี่ผิวอย่างขาว
ขาวไหม
ขาวจัดขาวออร่าพี่
หนาวกันนะ
จริงๆผมเนี่ยไม่ใช่คนตัวขาวหรือว่าอะไรนะฮะ เราอยู่ในป่าเราไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่น้องหลง
ใช่
ถ้าเราโดนแดดทำงานประจำเนี่ยคือ เราไอ้นี้แน่ เนี่ยทุกคนทรายเนี่ยสามารถขัดผิวได้นะฮะ ขัดพวกขี้คงขี้คายนะ
อือฮึ
น้องวินไม่เชื่อลองดิสะอาดนะ
นี่เหรอไฟพวกเนี้ยนะ
เออทรายเนี่ย ขัดผิวแบบสะอาดเลยแหละ
ที่เขาบอกว่าทรายนี้มันขัดปุ๊บมันจะดำขึ้น
ไม่มีหรอกดำขึ้นอ่ะ เนี่ยขี้คายเนี่ยออกหมดอ่ะ เหมือนเองสครับผิวเลย เนี่ยเห็นปะ
อูแดงแดงแป๊ดเลย
ใส่กิ้งอ่ะ
ที่ใส่ที่ผมแดงเลย
พวกเจ้าทำสิ่งใดกันอยู่
น้องหลงทำไมพี่ อะไรนะครับท่าน
สิ่งใดอยู่
อ๋อกำลังสครับผิวอยู่ครับ ท่านแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอครับ โอ้เสร็จแล้วท่านเสร็จแล้ว วิน พี่ว่าเราขึ้นดีกว่ามั้งหนาวชิบหายว่ะ
ได้พี่
อุ๊ย เจ็บขาด้วย ท่านครับ ท่านใส่ชุดนี้แล้วสวยมากเลยครับท่าน
ลุกขึ้นนะ
โอ้
ขอบใจเจ้ามาก
สวยมากเลย
เอาให้เขาลุกขึ้นนะพี่
ท่านครับ ท่านลองลุกยืนขึ้นนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้
อ่ะน้องหลงถือกล้องดิ ดูดูหนูไปอยู่วะ อุ๊ย เดี๋ยวพี่จะไป
ว้าวท่านสวยมาก
ว่า สวยมากเลยครับท่าน เดี๋ยวนี้ผมจะเก็บไว้ให้ท่านครับ
ขอบใจเจ้ามาก
ครับ ไม่ไหวหนาว
คือเขามีเหมือนเข็มขัดเงินนะ สวยมากทุกคน
เอาเอาไว้ตรงไหนดี
ซ่อนไว้แถวๆรูป่ะพี่ประมาณแถวๆรู
ดู ท่านครับ เดี๋ยวผมไว้ตรงนี้นะครับ ใส่กอไว้ แล้วก็เอาใบไม้แอบ
แอบแอบแอบให้เนียนนะพี่
ไม่มีใครเจอแน่
คือพี่ชุดท่านนี้ มัน เรียกแจวเอาไปอะไรนะ
แวววาว
แวววาวอะพี่ เหมือนชุดท่านเนี้ย สว่างอะพี่
อะไรนะ
ชุดท่านน่ะสว่าง
สว่างดิเพราะท่านเป็นคนผิวขาว ท่านสวย
หนาวมาก
ท่านครับ
นี่ไง
ท่านสามารถอ่านใจคนได้หรือเปล่าครับท่าน
ถ้าท่านอยากจะรู้สิ่งใด ข้าแค่เพียงถาม
พี่ทำอะไร
ถ้าท่านถ้าท่านสามารถอ่านใจคนอ่ะ ได้ครับท่านรู้ไหมว่าผมคิดอะไรกับท่านครับท่านเดาถูกหรือเปล่าครับ
ข้ารู้
ท่านรู้
ใช่
ครับผม
รู้ว่าอะไรพี่
ไม่เป็นไร ข้ารอเจ้าได้เสมอ
อะไรนะครับ
ไม่เป็นไร ข้ารอเจ้าได้
ท่านบอกว่าไม่เป็นไรท่านรอผมได้เสมอนะ
คืออะไรพี่
ไม่รู้อะ
พี่ชอบท่านเหรอ
ถามว่าชอบไหมพี่ก็มันคนละ ถามว่าชอบหรือเปล่า ถ้าท่านเป็นมนุษย์อะเราชอบได้นะ แต่ท่านยังเป็นแบบเนี้ย
เดี๋ยวท่านอีกไม่นานก็เป็นมนุษย์แล้ว
เดี๋ยวเขาก็เกิดเป็นเงิน
ถ้าท่านไปเกิดเป็นมนุษย์ ท่านบอกว่าให้พี่ตามหาท่านให้เจอ
เจ้ารอข้าอีกสักหน่อยเถิด
ได้ครับท่านผมจะรอท่านนะครับ
ครบหลักใช่
นี่ก็บ่ายมากแล้ว
ใช่ครับบ่ายแล้วครับท่าน
พวกเจ้าเดินทางกลับเถิด
ให้ผมเดินทางกลับเหรอครับ
ไปพี่
พร้อมยังน้องวิน
ไปพี่
พร้อมพี่
เล่นเล่นเล่นน้ำก็
ได้ครับท่าน ท่านจะนั่งเล่นชมน้ำก่อนเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
ข้านั่งจะนั่งพักผ่อนเสียหน่อย
ได้ครับท่านงั้นผมขออนุญาตลานะครับท่านสวัสดีครับ
ครับ
ไปเดินทางนี้วะน้องหลง
ไป
อุ้ยหินเยอะ โอเคทุกคนฮะ ก็คลิปนี้ก็มาหาท่านเอาของมาให้ท่านเหมือนเดิมแล้วก็ท่านก็แต่งชุดสวยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ บ้านเลยนะครับท่านก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับท่านทุกคนนี่เห็นไหมท่านก็ยังนั่งชมน้ำอยู่เลยนะโอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมต้องไปหาท่านฤาษีนะน้องหลงเนี่ยไปดีกว่าไปกลับบ้านกันก่อน